สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่าเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนเนาะว่ามีตัวไหนที่ เข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋านอยเฉพาะกิจออก เจ็ดสามศูนย์ อ่ามาทั้ง เจ็ด ทั้ง สาม เลยนะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ด ตารางกำลังวันก็มาทั้งสองเลยเนาะ อ่าเจ็ดสามศูนย์ สามศูนย์ เข้า เก้าบนนะคะ ส่วนล่าง ห้าหกห้าหก ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนพิเศษนะคะ ออก สามเจ็ดสาม เจ็ดสาม น้องบึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋ามีเฉพาะตารางกำลังวันนะคะ เข้าตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่าง ศูนย์หก นะคะ ศูนย์หก ก็ไม่มีนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนปกติบนออก สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง ก็หลุดนะคะ ล่าง สองแปด อ่า สองแปด น้องหวึงไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋ามีแต่ สามแปด นะคะ ส่วน วี ไอ พี บนออก เก้าหกเจ็ด หกเจ็ด น้องหวึงมี เจ็ดหก นะคะ พี่น้องจ๋ามี เจ็ดหก เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งหก หนึ่งหก ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าก็ เข้าไปที่สองคู่เนาะ อ่านอยเฉพาะกิจเข้า สามศูนย์ ตรงๆนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี เข้า เจ็ดหก นะคะ มีหก อ่า ออก หกเจ็ด เนาะ เข้าตัวกลับนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ เด่น วิ่งรูด อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อ่าสำหรับของวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋าเรามาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ ของวันนี้ก็จะมี ห้า มีหก สอง แล้วก็ศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับเจาะให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ หรือว่าจะเอาตัวเด่นตัวเด่นมา ใส่ด้วยก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะสำหรับของวันนี้ก็จะให้เด่นที่ สองกับห้านะคะ พี่น้องจ๋า สองกับห้าวิ่งรูดด้วยนะคะ อ่ะส่วนตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋ามีสองศูนย์นะคะ สองสี่ สองเก้า ส่วนห้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเก้า อ่าห้าศูนย์ห้าสองห้าหกอ่าจับในตารางกำลังวันนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ชุดกันก็จะมีสองหก สี่สี่ ห้าหก เจ็ดสามนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าอ่าตัวที่น้องน้องหวึงขีดสีแดงนะคะอันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าชอบถ้าชอบตัวไหนก็สามารถดูได้นะคะ เลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่าสำหรับสองที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงชอบสองสี่นะคะ ส่วนห้านะคะพี่น้องจ๋าชอบห้าเก้า ส่วนชุดกันนะคะชุดกันน้องหวึงชอบสี่สี่นะคะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะพี่น้องจ๋ารวยๆเฮงๆนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ